ที่วัด
ครับ
ให้กินข้าวที่วัด
อ๋อเพราะว่า
ไม่มีจะกิน
<laughs> ก็อย่างว่าเงินเดือนตำรวจน้อยเนาะ ก็เลยให้ไปกินข้าวที่วัด วันนี้ลองขึ้นมานี่จะกำลังใจยอดเยี่ยมเลยครับจะร้องเพลงอะไรครับลองครับ
ไม่ได้
ลูก ลูกครับ ขอขอป๊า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 จ๋าร้องเพลงก่อนได้ไหมครับลูก อ่าป๊าป๊าจ๋าจะร้องเพลงให้ลูกฟังครับ ฟังฟังป๊าป๊าจ๋าร้องเพลงไหมครับลูก ฟังไหมครับ
ติดติด
ฟังไหมลูก
ติด
ฟังนะไปนั่งฟังกับหม่ามีนะลูกนะ นะไปนั่งฟังกับหม่ามีนะลูก อ่าไปนั่งฟังกับหม่ามีนะหนูหม่ามีนั่งอยู่ตรงโน้นนะลูกนะ อ่าเห็นไหมโอ้เด็กว่าง่ายมากเลยนะครับบอกอะไรก็ทำตามนั้นเลย อืม <laughs> อ่ะให้เวทีนี้ให้กับรองเทอดเลยครับเสียงปรบมือให้กับรองเทอดด้วยครับ
ดึกดึกแล้วขอเข้าบรรยากาศหน่อย
ตีมานี่มา
อยากไปเต้นตรงนู้น
เต้นตรงนี้ก็ได้
อ่ะเต้นอ่ะ
เต้นตรงนี้เต้นตรงนี้
เต้นได้ไหม นี่รองเท้าอยู่นี่ เต้นแม่ลงเต้น เต้นเร็ว เต้นได้ไหม
มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้อง ไม่ต้อง กลับคืนมา หวันจะไปไม่ลา ดีมากปล่อยกับนวลลวกที่คนข้างล่างคนนั้นน้ำตาลด มันเจ็บในสวง อาไทย และเมื่อเดือน กลับมาทำไม คงจะโดนข่าวทิ้งไปหรือไงเจ้าจะน่าเศร้า อับอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนาย หน้าสงสารเสียง จะไหลเป็นข่าวเพลงเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี
ต้าต้าไม่ทำน้อง
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปก็เป็นของฟรีของชายสุดซึ้ง ขอให้โชค